สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ป้าบัวมาอัปเดตที่ว่าป้าบัวทำครัวหลังบ้านเนาะ ว่า ไปถึงไหนแล้ว ก็ มาทีแรกเนาะก็ปรับดินเนาะช่างมาก็มาปรับดินค่ะฉาบ รั้วค่ะทำรางน้ำค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือสั่งเหล็กมาแล้วเนาะสั่งเหล็กมาแล้วก็ เท footing แล้วก็ตั้งเสาค่ะ นี่เป็นเสาเหล็กเนาะ เสาเหล็กตั้งเสาแล้ว เสาหน้าสี่ค่ะ เสาหน้าสี่สูงสามเมตรค่ะ สูงสามเมตรเนาะนี่ ตัดเสาเมื่อวานแล้วก็ตั้งเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ ช่างเราก็จะตัดเนี่ยค่ะชายคาค่ะชายคาครัว หลังเก่า ตัดออกแล้วก็ใส่รางน้ำ ใส่รางน้ำไปลงลงนู่นค่ะ นะคะ แล้วก็จะได้ตั้งเสาเนาะนี่ เสาด้านนี้ ทีแรกป้าบัวว่าจะใช้ตุ๊กตา ต่อจากหลังนั้นขึ้น แล้วก็เอาจ้ำเอา เหล็ก จ้ำด้านนี้พ่อบ้านกลัวไม่แข็งแรงก็เลยนี่ค่ะ เสา เท footing แล้วก็ติดเพจไว้ มันก็เป็นหลังของหลังหนึ่งหลังของมันต่างหากเนี่ยค่ะ เพื่อความแน่นหนาเนาะ แล้วก็เราแบบไม่ได้เทคานเนาะไม่เทคานเทแค่ footing ติดเหล็ก แล้วก็เอา เสา เชื่อมติดเพจ เชื่อมติดเพจตัวนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เชื่อมติดเพจตัวนี้เราเทปูน เพราะว่าดินของเราเนี่ยมันเป็นดินดินเก่าไม่ได้ถม ดินไม่ได้ถมเนาะมันความแน่นหนา ค่ะ มันไม่มีท่อ ลอดพื้นหรือว่าไม่มีอะไรแบบเหมือนกรุงเทพเนาะ มันก็เลยไม่ต้องเทคานอะไรมากมาย แล้วก็เราก็จะเทปูนทับ ทับเสา ปูกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความแน่นหนามันก็แน่นอยู่แล้ว เหล็กก็เหล็กตัวยาวดู เหล็กตัวยาว เสาหน้าสี่ กำลังดีค่ะ สวยงามค่ะ นี่ สูงสามเมตร เอาให้สูงกว่ารั้วเนาะ ลมจะได้เข้า เมื่อเราทำครัวเสร็จแล้ว ครัวเนาะ เออทำโครงสร้างอะไรเสร็จแล้วเวลาตีระแนงป้าบัวก็จะตีระแนง ลมก็จะได้เข้าทางระแนง ลมเข้าแบบเย็นสบาย นี่ค่ะ เหล็ก เหล็กที่สั่งมานี่ก็สอง สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้านู่นเลยค่ะ สองหมื่น สองหมื่นเก้าเนาะ นี่เหล็ก แล้วก็ไม้ฝาเชอร่าหนึ่งมัด ไม้ฝาเชอร่าหนึ่งมัด เนี่ยค่ะ เรา ตั้งโครงหลังคา เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปบอกที่ว่า ร้าน ร้านอันนั้นอะ เมทัลชีทมาวัด มาวัดหลังคาเนาะ จะได้สั่งว่าเราจะเอาสีไหนเอาแบบไหนมา ให้เขามาวัด นี่ค่ะ กันศาสตร์ตัวนี้ก็รื้อค่ะ เอาไปติดข้างบน เนี่ยค่ะ เป็นบ้านต่อเติมค่ะทุกคน ต่อเติมเนาะ ต่อเติมที่อยู่อาศัย ต่อเติมบ้าน ต่อเติมครัว ยกมุงหลังคาก็หยุดก่อนค่ะ เพราะว่าเทพื้นนี่ก็เอาไว้ งบขั้นตอนต่อไปเนาะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างใช้เงินเยอะ ที่ว่ายกมุงนี่ แค่เหล็กนี่ก็เกือบ เกือบสามหมื่นแล้ว ทำ ฉาบรั้วหรือว่าทำรางน้ำนี่หมดไปหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาท เหล็กนี่อีกสามหมื่น สามสี่หมื่น หลังคาอีกต่างหาก หลังคาก็เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ยกมุงก็หยุดก่อน ทีแรกว่าจะเทก็ยังไม่เท มันหาคนไม่ได้ค่ะ หาคนไม่ได้ก็หยุดก่อน นี่ ช่างกำลังรื้อแล้วก็จะตัดค่ะ จะตัดหลังคา จ้า ป้าบัวก็อัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะ ระยะหลังก็ไม่ได้ปลูกผักแล้ว เพราะว่าที่ปลูกผักกลายเป็น ครัวหลังบ้านแล้วค่ะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ